สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Wuthering Waves ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเบื่อๆหน่อยนะครับ หลายคนเนี่ยก็คงจะก้มหน้าก้มตาฟาร์ม Echo เพื่อพัฒนาให้ตัวละครเนี่ยเก่งได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ไหนๆก็อยู่ในช่วงของการทำทีมแล้ว วันนี้ผมเลยมีสกู๊ปพิเศษที่จะมาวิเคราะห์ว่าใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้ มีตัวละครไหนในปัจจุบันที่จะไปเฉิดฉายใน patch นั้นบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็มาติดตามรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ทุกคนผม MARK BREAKER เองนะ สงสัยจังเวลาที่เพื่อนๆเล่นเกม Wuthering Waves และอยากจะเติม Lunite บัตรรายเดือนหรือ Battle Pass เติมที่ไหนกันครับ ถ้ายังไม่มีร้านประจำ ผมแนะนำเป็น Elastic Shop ร้านที่ลดค่าเติมลงได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยไร้การ refund อย่างแน่นอน สนใจใช้บริการได้ทั้ง สอง ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือว่า ไลน์ at Elastic Shop มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเราพอจะรู้ข้อมูลแบบคร่าวๆกันแล้วนะครับว่า สอง ตัวละครที่จะอัปเดตเข้ามาใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นั้นมีตัวอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่ตัวแรกครับ นั่นก็คือจินซี ตัวละครนี้ดูจะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack แล้วก็ Resonance Skill นะครับ ซึ่ง damage ปลายทางที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Spectro Damage นั่นเอง เท่าที่ดูนะครับภาพรวมเนี่ยดูจะเป็นตัว Main ดี พี เอส ที่ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่จะอัปเดตตามกันมาเนี่ยนั่นก็คือ changli ครับ ตัวละครนี้จะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วย Heavy Attack แล้วก็ Resonance Skill ด้วย Fusion Damage หรือว่า Damage ธาตุไฟนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในการซับทีมธาตุไฟ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วผมมองว่าสามารถที่จะหยิบมาเป็นตัว Main ดี พี เอส เนี่ยได้เหมือนกัน ซึ่งจากข้อมูลคร่าวๆของทั้งสองตัวละครใหม่นี้นะครับเราจะมานั่งวิเคราะห์กันว่าตัวละครที่มีอยู่ในปัจจุบันตัวไหนที่จะสามารถโดดเด่นหรือว่าเฉิดฉายใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่สามารถเอามาใช้คอมโบร่วมกันกับทั้งสองตัวละครใหม่นี้ได้เป็นอย่างดีนั่นเอง เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวละครแรกกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือซานหัว โดยสำหรับใครที่ปั้นตัวละครนี้มาตั้งแต่ช่วงที่เกมเปิดผมบอกเลยครับว่าสามารถใช้งานได้ในระยะยาวอย่างแน่นอน เพราะนอกจากจะมีความสามารถในการซับตัว Main ดี พี เอส ที่มีอยู่ในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีแล้ว ตัวละครในอนาคตที่จะอัปเดตเข้ามาอย่างจินซีเองเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตามข้อมูลคร่าวๆที่ผมบอกไปนะครับว่าจินซีนั้นก็จะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack และซานหัวเองเนี่ยค่อนข้างขึ้นชื่อในเรื่องของการ boost damage ให้กับ Basic Attack เนี่ยได้เป็นอย่างดี ส่วนตัวเนี่ยผมก็เลยมองว่าสามารถที่จะหยิบมาใช้งานร่วมกันได้ครับ ตัวละครต่อมาครับที่น่าจะหยิบมาใช้กับจินซีได้นั่นก็คือเจียนซินนั่นเองครับ ตัวละครนี้อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ามีความสามารถในการสร้างโล่ที่จะช่วยดูดซับความเสียหายได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งในขณะที่ตัวโล่ทำงานเนี่ยก็ยังจะมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตได้อีกด้วย ที่ผมมองว่าสามารถเอามาใช้งานร่วมกันได้เนี่ย นั่นก็เป็นเพราะว่าดูจากลักษณะการใช้งานของจินซีแล้วจำเป็นที่จะต้องสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack เนี่ยให้ครบตามที่กำหนด จึงจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แน่นอนครับว่าจะต้องเอาตัวเองเข้าไปคลุกไฟอยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะถูกศัตรูเนี่ยสวนกลับด้วยการสร้างความเสียหายระยะประชิดได้ การที่มีโล่ของเจียนซินเนี่ยติดเอาไว้สักหน่อยก็จะช่วย play safe ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับ Resonance Skill เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการรวบศัตรูสามารถที่จะกดใช้งานก่อนที่จะสลับไปใช้จินซีและใช้ Resonance Liberation ได้ รวมไปถึงตัว Outro Skill ของเจียนซินเองเนี่ยก็มีความสามารถในการที่จะทำให้ Resonance Liberation ของจินซีเนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ส่วนที่โดดเด่นที่สุดนะครับ แต่ก็จะช่วยทำให้ในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนั้นดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวละครสุดท้ายนะครับที่ส่วนตัวผมมองว่าสามารถเอามาใช้งานร่วมกันกับจินซีเนี่ยได้เป็นอย่างดีนั่นก็คืออย่างอย่างนั่นเองครับ ตัวละครนี้เนี่ยเหมือนเป็นเจียนซีในเวอร์ชันที่downgrade ลงมาหน่อยครับ มีความสามารถในการรวบศัตรูเหมือนกัน ถึงแม้ว่าระยะเนี่ยจะไม่ได้กว้างเท่าก็ตามที แต่ที่น่าสนใจเลย นั่นก็คืออย่างอย่างนั้นเปรียบเหมือนเป็นแบตเตอรี่ของทีมยังไงอย่างนั้นเลยครับ เพราะด้วยความที่ตัว Outro Skill เนี่ยมีความสามารถในการที่จะทำให้ Resonance Energy ของตัวละครถัดไปที่เราสวิชมาใช้งาน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นตัว Main ดี พี เอส นะครับ ชาร์จได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้จินซีที่มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วย Resonance Skill แล้วก็ Resonance Liberation เนี่ยสามารถใช้งานในครั้งถัดๆไปเนี่ยได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทีนี้นะครับเรามาดูตัวละครที่สามารถเอามา combo ร่วมกันกับ changli เนี่ยได้เป็นอย่างดีกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ตัวแรกครับ นั่นก็คือ Encore สำหรับตัวละครนี้เนี่ยหลังจากที่ผมนั่งดูรายละเอียดแบบเต็มๆแล้วนะครับ เอาจริงๆ ถ้าจะเอา changli มาช่วย boost damage ได้มากสุดเนี่ยก็คงจะได้แค่ในเรื่องของการ boost fusion damage หรือว่า damage ธาตุไฟขึ้นมาเท่านั้น แต่ว่าในเรื่องของการ boost damage ของ Resonance Liberation เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีผลนะครับ เพราะด้วยความที่ Resonance Liberation ของ Encore นั้นจะเป็นการเปลี่ยนลักษณะการสร้างความเสียหายต่างๆเนี่ยให้โดดเด่นได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ว่าตัว Resonance Liberation เองไม่ได้มี damage ที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นความสามารถในการที่จะช่วย boost damage ให้กับตัว Resonance Liberation เนี่ยก็เลยดูไม่ค่อยจะมีผลสักเท่าไหร่ ส่วนตัวผมก็เลยมองว่าถ้าจะเอา changli มาเป็น sub ดี พี เอส ให้กับ Encore เนี่ยก็อาจจะดูใช้งานได้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพมากนัก แต่สำหรับอีกหนึ่งตัวละครครับ นั่นก็คือชิกเสียเนี่ยตัวละครนี้อาจจะดูตอบโจทย์มากกว่า สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยอย่างแรกนอกจากชิกเสียจะเป็นตัวละครที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายด้วย Fusion Damage หรือว่า Damage ธาตุไฟแล้วนะครับ ก็ยังโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วย Resonance Liberation อีกด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเรากดเข้ามาดูที่คำอธิบายของ Resonant Liberation นะครับ อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก นอกเหนือจากการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างด้วยตัวเลข damage ที่ก็เรียกได้ว่าดีในระดับหนึ่ง แต่หากเรากดเข้ามาดูในส่วนของ Resonance Chain นะครับ มันจะมีรายละเอียดบางอย่างที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Resonant Liberation ได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นกับศัตรูที่มีพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นการได้รับ Resonant Energy เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ หากใช้ Resonant Liberation เนี่ยฆ่าศัตรูเหล่านั้นได้ ซึ่งเงื่อนไขพวกนี้เนี่ยใช้งานจริงอาจจะดูยากนะครับ แต่ถ้าหยิบไปใช้งานร่วมกันกับ changli ที่มีความสามารถในการ boost Fusion Damage แล้วก็ Resonant Liberation เนี่ยผมมองว่าก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยเลยครับ ส่วนตัวละครสุดท้ายจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเอา changli ไปเป็นตัว Main ดี พี เอส ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าทำได้นะครับ มันจะคนละกรณีกันกับ yinlin นะฮะ ซึ่งตัวละครที่จะมาช่วยซับ ดี พี เอส ให้กับ changli ได้เป็นอย่างดีเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น mortefi ครับ ตัวละครที่มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการ boost Damage Heavy Attack นะครับ ให้รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับตัว Resonant Liberation เนี่ยก็ยังจะทำให้ภาพรวม Damage ของ Main ดี พี เอส เนี่ยเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยการติด Burning Rhapsody นะครับไปที่ตัว changli หลังจากนั้นนะครับหาก changli เนี่ยสร้างความเสียหายด้วย Heavy Attack ซึ่งเป็นจุดเด่นของตัวละครนี้อยู่แล้ว ตัว Burning Rhapsody เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายด้วย Fusion Damage ได้หลายครั้งเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Resonant Liberation ที่ ซี หก เนี่ยจะเป็นการ boost Base เอ ที เค นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม ซึ่งตัว Main ดี พี เอส ที่เราจะหยิบมาใช้งานนั่นก็คือ changli เนี่ยก็จะได้รับผลในส่วนของตรงนี้ด้วย ทีนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนึกภาพตามแบบนี้ครับว่า mortefi เองเนี่ยก็เป็นตัว Sub ดี พี เอส ที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ดีกับตัว changli ซึ่ง changli เองเนี่ยก็มีความสามารถในการซับ ดี พี เอส ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งหากเรานะครับสลับการใช้งานระหว่าง สอง ตัวนี้ไปมาเนี่ยภาพรวม damage เนี่ยก็จะดีได้เพิ่มมายิ่งขึ้น โดยที่ damage ไม่ drop ลงในขณะที่เราเปลี่ยนมาใช้ mortefi เลยเลยครับ และนี่แหละครับก็คือตัวละครในปัจจุบันที่จะโดดเด่นหรือว่าน่าใช้งานเพิ่มมากยิ่งขึ้นหลังการอัปเดตของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง ที่จะเพิ่ม สอง ตัวละครใหม่อย่างจินซีกับ changli เนี่ยเข้ามา แต่ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาเสนอในวันนี้เนี่ยเกิดจากการวิเคราะห์และความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ก็อย่าลืมที่จะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับหากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes.